สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดรศิริวัฒน์คองบุญจากหน่วยวิทยาบริการคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดจันทบุรีวันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมเรามาลงพื้นที่ยังวัดทุ่งตาอินนะครับตำบลพลวงอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีโดยมีท่านพระครูประดิษฐ์ศาสนการจำนงชยวังโสเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอินท่านเป็นเจ้าคณะตำบลพลวงและท่านยังเป็นประธานคณะ สงฆ์ผู้จัดงานประเพณีลอยพุทธบาท พวงนะครับจังหวัดจันทบุรีและประธานกองทุนนิธิพุทธบาทพวง จะเห็นได้ว่าท่านพระครูนั้นเป็นผู้ที่มีบทบาทในด้านสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือสังคมชุมชนมอบทุนการศึกษาและได้รับ ปริญญา พุทธศาสตร์กิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและท่านยังได้รับเข็มเสมาคุณูปการทองคำผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงศึกษาธิการท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาลงพื้นที่อย่างวัดทุ่งตาอินนี่ครับจะเห็นว่าวัดแห่งนี้ท่านพระครูประดิษฐ์ศาสนการนั้นท่านได้มีโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเช่นโครงการช่างหัวมันโคกหนองนาโมเดลและมีอื่นอีกมากมายถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วครับเชิญตามผมไปชมได้เลยครับ กราบนมัสการครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านพระครูประดิษฐ์ศาสนการเจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอินนะครับจะได้กราบนิมนต์ถามนะครับว่าพระอาจารย์ทำโครงการแก้มลิงนี้มีจุดประสงค์อย่างไรบ้างครับผม
คือเพื่อป้องกันการขาดแคลนน้ำเคยขาดน้ำมาทุกปีทุกปีต้องไปอาศัยเขื่อนพลวงสูบน้ำขึ้น มาจากข้างล่างอาศัยเครื่องที่เราเอามาได้นี่
ครับ
องค์การส่วนกลางของแถวภาคกลาง
ครับ
สิงห์บุรีนนทบุรีเนี่ยอ่างทองไปขอเครื่องเข้ามา
ครับ
แล้วก็ สูบตั้งแต่ตุ้งสะพานเรื่อยมาจนถึงเป็นล็อกๆเพราะเรามีเขื่อนอยู่แล้ว
ครับ
สูบมาจากท้ายเขื่อนมาหน้าเขื่อนเต็มก็สูบแต่ละเขื่อนเหมือนกันหมดแล้วก็มาถึงนี่แหละ
ครับผม
นี่คือเราไม่มีที่เก็บ
ครับ
ก็เลยมาเห็นที่ตรงนี้มันว่าง
ก็เลยทำ ครับครับโครงการแก้มลิงตรงนี้ท่านพระครูครับเคยมีน้ำท่วมตรงนี้ไหม
เนี่ยที่นี่มา ต้องการ ท่วมท่วมท่วม
โอ้ท่วมตรงนี้เลยอ่าครับ
อ่าตอนตรงนี้เป็นป่าไผ่ทั้งนั้นเลย
ป่าไผ่ครับ
อ่าแล้วมาแปลง เอา รถมาบุกเบิกเปิดแล้วก็เนี่ยทุกวันก็เป็นสมบูรณ์อย่างนี้แหละไม่น้ำน้ำมาใส่แหละ
โอ้ครับในน้ำใสมากเลยนะครับ
น้ำใสมากเลยเป็นมรกตเลยน้ำมันซึมจากสาย
ครับโครงการแก้มลิง ครับผม
สายเยอะนี่นี่
ครับแล้วท่านพระครูยังทำแพไว้กลาง
นี่คือที่มี คือ
แก้มลิงด้วยนะครับ
ตามตามตามปกติแล้ว มันก็ ไปดูที่การบุรีอ่ะ
ครับ
เขาจะ
มีการล่องแพเหมือนกัน
ล่องแพ
ครับ
แล้วก็เลี้ยงดูกันในแพ
ครับ
นี่เราก็มีว่า เรามีแพ
ครับ
แต่โครงการก็คงจะ ต่อไป จะมีการนำ แพ ลากแบบการบุรีกลับไปกลับมา
อ๋อ ครับผมถือว่ามีศาลาเป็นอเนกประสงค์ได้
ไปสองหลักแล้วก็
ทำกิจกรรมทางพุทธศาสนาได้เลย
อะไรเลยนะ
ครับ
สวดมนต์ก็ได้
ครับงั้นนิมนต์
ปฏิบัติธรรมอะไร
ท่านพระครูนำชมหน่อย
อะไร
ครับนิมนต์ครับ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 ท่านผู้ชมครับนี่เป็นโดมที่ท่านพระครูท่านได้ทำเอาไว้แล้วจะเห็นว่ามีพริกมีมะเขือลูกใหญ่เลยครับท่านพระครูท่านปลูกเองเลยนะครับเป็นระบบเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับมีครบเลยนะครับ ครับการนมัสการถามครับท่านหลวงปู่ครับ
อ่า
ศาลานี้ทำ เพื่ออะไรครับผม
เพื่อชมวิวภูมิทัศน์พื้นที่ทั้งหมดเลย
อ๋อชมวิวจุดชมทัศนียภาพของของวัดเหรอ
อ่ามี ตรงส่วนต่างๆของที่
โอ้ครับ
รายงานทั้งหมดนะ
ครับโอ้ก็จะ
ว่าก็จะมีการ
ก็จะเห็นภาพครบ
เห็นภาพครบเลยที่มาเนี่ย
สามร้อยสิบ ครับผมครับครับ
ขึ้นไปได้สวยมากอ่ะบนโน่นนะนี่คือ
ครับ ครับ
จุดประสงค์นะโอเค
ครับ นมัสการท่านพระครูนำชมที่แพกลางน้ำโครงการแก้มลิงหน่อยครับผม
อ่า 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 คือ ไพ่เนี่ย
อันนี้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ให้ประโยชน์ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
สวดมนต์ด้วย
ครับ
ปฏิบัติธรรมด้วย
ครับผม
แล้วก็ พักผ่อนด้วย
อ๋อครับ
บางทีโยมก็ มาปรุงอาหารทานกันในเรือนแพด้วย
อ๋อครับผม
และทุกอย่างเลยในเรือนแพ
จ้ะครับ
แล้วก็ บางๆก็พายเรือเล่นได้
เอาครับ
พายเรือเล่นรอบ รอบบริเวณนี้นะ
ครับ
ที่ประโยชน์มันเยอะแยะ
ครับท่านผู้ชมครับที่เราอยู่กับท่านพระครูนี้จะเห็นว่าท่านได้คิดและออกแบบจากไม้จากโรงเลื่อยของทางวัดซึ่งเป็นไม้กระท้อนนะครับ
อืม อืม
โต๊ะนี้เป็นโต๊ะสำหรับ
อ่าอ่าสำหรับเขียนหนังสือ
ให้ ครับ
สำหรับท่องหนังสือ
ครับ
สำหรับอ่านหนังสือปรับระดับได้ด้วย
ครับท่านพระ อ่าหลวงพ่อครูลองปรับระดับหน่อยผมจะทำให้ดูนะอันนี้ขั้นที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ระดับนี่นี่นี่ชั้นหนึ่ง ชั้น หนึ่ง
อันนี้ขั้นที่สอง
สอง
ครับขั้นที่สาม
ชั้นชั้นที่สามได้สามชั้น
ครับสามารถ สามชั้นครับทั้งโต๊ะหมู่เตียงนะครับทั้งโต๊ะอ่านหนังสือเนี่ยท่านพระครูทำเพื่อการศึกษาของคณะสงฆ์
อ่าอ่า อืม อืม
ที่วัดทุ่งตะอินโดยตรงเลยนะครับ
อืมออกแบบมามา
ครับเป็นไอเดียที่ดีดีมากเลยครับท่านพระครูครับ
อืมอ่า
ครับ
เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวปีนี้หลวงพ่อแจก โต๊ะหมู่สี่หมู่ห้าหมู่เจ็ดหมู่เก้าแจกญาติโยมทุกครัวเรือนเลย
ครับ โอ้ครับ
เพราะว่าเขามานอกเรานี่ไม่ค่อยใส่ใจสนใจไม่มีห้องพระ
ครับ
เวลาจะทำบุญต้องมายืมวัด
อ๋อครับ
ก็เลย
เป็น
จัดสรรให้
เป็นโต๊ะอย่างนี้ใช่ไหม
โต๊ะเป็นชุดไปเลยเป็นชุดเลยครบชุดเลยเดี๋ยวไปดูที่กำลังผลิตอยู่
เป็นชุดเลยครบชุดเลย อ๋อครับ ได้ครับได้
กำลังดู
ครับ
เลย
ครับ
เอาเอาวัดไปไหว้บ้านให้หมด
อ่าดีมากครับเพราะว่าเชิงลึก
ตลาบัตรแจกโยม
ครับ
บาตรน้ำมนต์แจกโยมโต๊ะหมู่แจกโยม
ครับ ครับ
พระพุทธรูปด้วยกลับไปโยมไม่ต้องมายืมวัดแล้ว
ครับ ครับ เอาเอาเอาวัดไปอยู่ที่บ้านเลย
เอาเอาวัดไปไหว้บ้านเอาวัดไปไหว้บ้าน
ครับ จะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น
หนังสือมนต์แจก
ครับ ผมว่าดีนะครับเป็นการเผยแผ่พุทธศาสนาเชิงลุกด้วย
ถูกแล้วถูกแล้วเชิญลูกไม่ใช่มาเขามาหาเรา
ครับ ใช่ ใช่
เราเข้าไปหาเขา
ครับผม
นี่อันนี้โครงการ
ครับ ครับสุดยอดนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้กุฏิกุฏิท่านพระครูเหรอครับผม
นี่ จ้าค่ะจ้า
โอ้เนี่ยสาย
นี่ยอม
วิปัสสนาธุระเลย
ยอมเข้าใจไหมนี่คืออะไร
ครับ
ต้นไม้นี่แหละ
ครับ
มันเป็นตัวปรับสภาพอากาศให้เราหายใจ
ครับ
รักษาสภาพได้ด้วยบริสุทธิ์ด้วยเขาคิดไม่ถึงว่าพวกนี้มันมีคุณค่า
อากาศบริสุทธิ์ ครับ ครับ
เนี่ย
อืม
หลวงพ่อกำลังเพาะแก่กำลังจะทำพันธุ์เยอะเลย
ครับผม
ใช่ไหม เรามองไม่ออกกันเองอะ
อืม
มัวแต่ไป อะไรไปซื้อเครื่องเสียบปรับอากาศอะไรต่ออะไรมันมันมันสารพิษทั้งนั้น
ครับเครื่องเครื่องปรับอากาศครับสารพิษอันนี้อยู่กับธรรมชาติ
เออ นี่อยู่กับธรรมชาติ
ครับผม
นี่
ครับ
วิถีวิถีชีวิต
วิถีชีวิตครับผม
เอออยู่อยู่อยู่ใกล้ชิดมัน
อ๋อ ครับผม
อยู่ติดกับธรรมชาติ
ครับ
เนี่ยเอาเอากล้วยบางเงา
อ๋อกล้วยบางเงา
เออไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องทำอะไรไม่ทั้งสิ้น
คือท่านพระครูปลูกทุเรียนไว้แต่ว่าใช้กล้วยแซมเข้ามา
นะ อ่า อ่า อาจารย์เข้ามาเป็นเงาร่มมัน
ครับ ครับ
และยังได้ลูกขะขายได้อีกด้วย
โอ้ ครับกล้วยขายได้
<laughs> เนี่ย
แล้วยังมีกาแฟโกโก้ด้วยนะพ่อ
มีมีมี
โอ้ครับท่านผู้ชมครับเป็นที่
อ่า
สวยงามนะครับแล้วก็เป็นการผสมผสานแบบบูรณาการให้เกิดประโยชน์
อ่า อ่า อืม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 
นะครับในตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
อืมดูเนี่ย มะนาวในโคงะดูลูกเต็มหมด
มะนาว ครับ ครับพ่อนิมนต์ดูมะนาวครับต้นมะนาว
เนี่ย เนี่ย
อันอันนี้มีพันธุ์ไหมครับพ่อครู
อันนี้พันธุ์พิจิตรไปซื้อมาเออไปซื้อมา
พันธุ์พิจิตรอ๋อ ส่วนใหญ่พันธุ์พิจิตรเขาจะปลูกใน
ในใน
กระถางซีเมนต์
ในคาซิเมนเนี่ยนะแล้วมาปลูก
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับมีลูกดกมากเลยครับ
ลูกมากเลย
ต้นหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็น
เยอะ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 เออเดี๋ยวปีนี้
เป็นร้อยครับพ่อครู ครับน่าจะเป็นร้อยครับท่านผู้ชมครับสุดยอดเลย
เออเออ เอามาปลูกมันมีประโยชน์
ครับมะนาว ครับด้านหน้านี้เป็นรีสอร์ทเป็นโฮมสเตย์ไว้สำหรับอะไรครับผม
อ่า สำหรับที่พักของญาติโยมทั่วไป
อ๋อ ครับ
มาปฏิบัติธรรมก็ได้จะมาพักพักผ่อนตอน ธรรมดาก็ได้แล้วก็
ครับ
หามุมสงบก็ได้บวชธรรมโยมได้ใช้ได้ในตลอด
มาได้ตลอดเลย มีที่พักพร้อม
พร้อมทุกอย่างน้ำ
มีห้องน้ำในตัว
ของไฟห้องน้ำในตัว
ครับ
มีที่ปรุงอาหารเสร็จ
โอ้ครับ
ไม่ใช่ดูแลเองด้วย
ส่วนใหญ่ ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดทุ่งตะอินนี่จะอยู่สักกี่วันครับ
หรือน่ะก็แล้วแต่เขาเนี่ยบางคนก็อยู่เป็นเดือนถึงอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
ที่ก็สามวันวัน
ครับผม
เนี่ยโรงงานผลิตโซลาร์เซลล์
อ๋อมีโซลาร์เซลล์นะครับไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ด้วย
เนี่ยนี่นี่ทั้งหมดใช้บริเวณนี้เราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าหลวงเลยนะ
ครับเป็นการพลังงานธรรมชาติพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานบริสุทธิ์
พลังงานธรรมชาติแต่เนี่ย แผงมันอยู่ข้างบนเนี่ยสองหลังแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
รุ่นรุ่นนี้แข็งแรงคน
ครับ
อ่า ไอแต่ ที่ที่ที่ปีนี้เรามาศึกษาดูว่าเอ๊ะทำไมมันผลิตไฟฟ้าได้น้อยเนาะว่ามันเพราะอะไรใช่ไหม
ครับ
ขึ้นไปดูที่ไหนตะไคร่น้ำฝนมันตก
อ๋อ
ต้องขึ้นไปฉีดล้างใหม่หมดเลยเขาบอกว่า
ครับทำความสะอาด
อ่า หกเดือนบางทีก็ต้อง
ต้องทำความสะอาดครั้งหนึ่ง
ปีหนึ่งต้องต้องเสริมความสะอาดให้มันด้วย
ครับ
พอทำความสะอาดแล้วที่นี่ไฟมันปกติเลย
ครับผม
เนี่ยวิธีใช้นะแล้วต้องมีคนใช้ด้วยต้องมีคนรู้จักวิธี อะไรทุกอย่างมีพระโยมท่านเก่งทั้งนี้
ครับ
ท่านเป็นคนดูแลให้
นิมนต์ครับประหยัดพลังงานไฟฟ้าไปได้เยอะเลยครับ
ประหยัดพลังงาน อ่า
โรงผลิตไฟฟ้าโซลาร์เซลล์
นี่มีโครงการทุเรียนสามปีมีลูกอีกนะ
อ๋อทุเรียนสามปีมีลูก
เออเออ
ครับผมครับ
คือเราจะเพาะไว้ข้างนอกก่อน
ครับ
ให้มันใหญ่รักษาเป็นพุ่มใหญ่เลย
ครับ
แล้วเราเวลาเรา อาจจะไปปลูกขุดดินในแมคโครยกไปวาง
อ๋อต้องเอาขุดแล้วก็ยกไปวาง
ได้ดินใหม่ปั๊บเนี่ยมันจะออกดอกเลยนะเขา
อ๋อเป็นสูตรเป็นสูตรพิเศษ
เขา เขา เขาคุย
<laughs> ครับ
คุยกันมาว่าโครงการ
ครับผม ทุเรียนหมอนทองนะครับท่านพระครูปลูกไว้
อ่า อ่า อ่า
สักกี่ไร่ครับทุเรียน
มันก็ปลูกตรงมันไม่อยู่สามสมสารกัน
ผสมผสานกัน อ๋อครับผม
ที่วางตรงไหนเราก็ปลูกตรงนั้น
ครับมีทั้งสวนเงาะมังคุดทุเรียน
อ่าอ่าอ่าเห็นอ่า
นะครับมีกล้วย
อ่า
อ๋อมี
ยังมีการเผาถ่ายเพื่อเผาถ่านพิเศษนะ
ครับ
สามวันเอาออกได้เลยนะ
อ๋อเผาถ่าน
ไปดูพิธีเข้ามาใช้ปลอกโคเรานี่แหละ
อ๋อ ครับ
แล้วก็นั่นปิดแล้วก็ อุ้ยทำทุกอย่าง
ครับผมครับ ครบวงจรเลยครับครับครบวงจรเลย
ที่เผาถ่าน
ครับ
นั่นที่เลี้ยงเลี้ยงไก่อะไก่ไข่อะนะ
อืม
มีไก่หลายตัว
ครับ ครับเนาะท่านผู้ชมครับน้อยน้อยนักนะครับที่เราจะเจอวัดที่มีที่สถานที่รองรับการปฏิบัติธรรมเช่นที่พักของอุบาสกอุบาสิกาที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดทุ่งตาอินแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นแนวคิดที่สุดยอดและทันสมัยมากเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านพระครูที่โรงผลิตน้ำดื่มนะครับซึ่งวัดทุ่งตาอินนี้ได้ผลิตน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์นะครับได้มาตรฐาน เพื่อที่จะใช้ในวัดแล้วก็สำหรับคนที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่ครับเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับที่นี่ครับ ท่านพระครูครับตัวนี้คืออะไรครับผม
ตัวนี้ตัวน้ำที่สมบูรณ์แล้ว
สมบูรณ์แล้ว
แล้วเราจะเอาเอาตัวนี้นี่นี่นี่วางวาง
อ๋อ
ต้องวางวางตรงนี้
ครับวางตรงนี้แล้วก็กรอก
ไหนไหน ไหนมานี่นี่นี่กรอกกรอกน้ำลองยกมาดิยก ให้ให้วาง
นี่ครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นขวดน้ำที่
อ่า
ใสสะอาดนะครับเดี๋ยวก็จะมี
อ่า อ่า
ก๊อกแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับมาจุนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว จะจบขวด
มาจุผลิตภัณฑ์มาจุขวดนะครับ ท่านพระครูครับตัวนี้เป็น
ต้องควบคุมมันทั้งหมดเลย
ปุ่ม ควบคุมทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยน้ำอัตโนมัติทั้งหมดมันจะทำงาน
อ๋อครับ ครับ
มันจะบอกหมดเลยทำงานมันทำงานมัน
ครับ อ๋อครับ
ควบคุมทั้งหมด
มี power มีการควบคุมนะสูงต่ำได้หมดเลย
อ่า อ่าทั้งหมดเลย
ครับ
นี่นี่ที่จะเป็นน้ำดื่มได้ต้องปรับน้ำให้ไหลจากข้างบนลงมาข้างล่าง
อ๋อไหลจากข้างบนลงมาด้านล่างนี้
ให้น้ำมันเป็นอากาศให้ได้
อ๋อครับ
แปลให้มันเป็นฝันให้เป็นละอองฝอยลงมา
ครับ
แล้วมันจะไหลแล้วก็มาพัก
มาพักที่ถังน้ำสเตนเลสนี้
ประมาณ ประมาณในทางอัลเทอร์เนตนี่
สองพันลิตรนะครับ
แล้วนี่มาเข้าคัดกรอง
ครับมาเข้าตัวคัดกรองนี้แล้วก็
กรองมัน เอากรองนี้
ออก
แล้วก็วิ่งมานี่
ครับ
อันนี้มันตัวนี้ก็บอกว่า อ่าตัวเนี้ยถ่านยังมีประโยชน์อยู่เพราะว่าอันนี้มันเป็นถ่านกะลา
ครับ ครับ
เขาอัดอยู่ในนี้มันจะมีสารช่วยเสริมงานแต่อันนี้ มันสะอาดจนไม่มีประโยชน์ก็เราทานแล้วทานให้มัน
ครับ
อะไรให้มันชื่นอยู่เฉยๆ
อ๋อครับ
เนี่ยมันบริสุทธิ์ได้จริงๆตรงนี้
ครับผมครับแต่
มัน
โอ้ครับ
มันใสจนหมดแล้ว
ใส่เนาะอ๋อครับผม
ใสหมดแล้วเนี่ย ตัวกรองกรองให้สะอาดที่สุดเลยตรงนี้
ครับผม
นี่มันที่ทำงาน
อืม
แล้วก็มาบังคับตัวโน้น
อ๋อตัวควบคุมนี้
แล้วก็คุม
ครับครับ
เป็นขั้นตอนของมัน
ครับ ที่แพ็คบรรจุเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นผลิตภัณฑ์น้ำดื่มจากวัดทุ่งตาอินนะครับ
เออ
นะครับ
เดี๋ยวจะไหนจะทำเรื่อง
เดี๋ยวนี้ก็จะทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นสัญลักษณ์โลโก้ประจำขวดนี้แล้วก็ไม่ไม่ได้จำหน่ายนะครับให้ทานที่วัดและก็ผู้ปฏิบัติธรรมในท้องที่นี้ครับ
เออ ทานในท้องที่ อ่าพื้นที่
น้ำใสสะอาดมากครับ ท่านพระครูครับที่เรายืนอยู่ที่คือเป็นโรง แปรรูปไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ภายในวัดผลิตเครื่องเฟอร์นิเจอร์แจกทั่วไปหมดแล้วโยมก็ได้ใครก็ได้
อ๋อ ครับ
ให้ลอง
ที่เราทำโต๊ะโต๊ะหมู่แจก
แบบนี้ นี่เนี่ยทำในนี่นะไม่ไม่แล้วเขาก็ให้มา
ครับ ทำมา อ๋อที่ได้รับบริจาคมานะครับก็มามาเรื่อยมาแปรรูปแล้วก็ไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อ๋อครับ
นะครับบริจาคมาก็มาแปรรูป ถูก ถูกแล้วล่ะ ถูกแล้ว ทำ มันประหยัด
ประหยัดทั้งไม้นะครับคนงานก็คนงานของ
โอ้จนมาตั้งมาก ของเราด้วย
ของงานพระครูด้วยนะครับ
เออด้วยทำงาน
ถ้างั้นก็คงจะทำแจกไม่ได้
อ่าอ่า
ครับโอ้เป็นอะไรที่ครบวงจรมากเลยครับ
อ่า
ครับ
อันนั้นอบสมุนไพร
อบสมุนไพรได้ด้วย
เนี่ย
อ๋อครับ
ถ้าถ้าหากโควิดมันหนักจริงๆจะยกออกมาข้างนอก
ครับ
แล้วก็เราจะต้มสมุนไพร
อืม
ให้เข้าไปอยู่ในนั้น
ครับโควิดโควิดก็จะกลัวสมุนไพรครับ
ทีนี้ พูดสมุนไพ
สมุนไพรไทยช่วยได้
รใช้ได้
ครับผมช่วยได้
เดี๋ยว ทีนี้ว่ายังไม่ได้อะไรมาก็เลยยังไม่ยกออกมา
ครับ ครับ อ่าอ่าครับ
ก็เลยยกย้ายออกมาข้างนอกก็
ครับผม
ต้ม แล้วเข้าไปพักอยู่นะ
อืม
ตอนนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ไง
ครับ
เราก็อบกันอยู่นี้แหละ
ครับ
คนปฏิบัติธรรม
อืม
ทีนี้เลยมาแปรรูปอย่างนี้เลยปิดบังหมดเลยไม่ได้ทำ
ครับ โอเคครับผม
ครบ
ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่โรงสีข้าวของวัดทุ่งตะอินนะครับด้านในก็จะมีเครื่องจักรที่ใช้สำหรับสีข้าวนะครับ ของที่วัดที่วัดนี้ยังมีการทำนานะครับเราจะเห็นว่ามีที่แปลงนาหรือว่ามีชาวบ้านที่นี่นะครับเขาเอาข้าวมาสีก็มาใช้บริการที่นี่นะครับ
อืมเนี่ย
มีชาวบ้านเอาข้าวมาสีเยอะไหมครับ
น่า ถูกแล้วถูกแล้วแหละเขามากันเนี่ยเขาก็ตอนนี้เริ่ม
อ๋อ
เออตื่นตัวแล้วแหละ
ครับผม
ว่าเรามีโรงสีบริการให้
ครับผม
แล้วเราก็ได้ทั้งรำได้ทั้งแกลบทั้งปลายข้าวได้ทั้ง ส่วนต่างๆของข้าว
ครับก็เอามาใช้ประโยชน์ได้หมดเลยทั้งแกบทั้งรำ
ทุกได้ใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดเลย ได้ประโยชน์ทั้งหมดเลย
ครับ ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพกับผมนาวาตรีพรพยนต์เคลื่อนรัตน์ก็มารับ หน้าที่ในช่วงสนทนาธรรมกับ ท่านพ่อพระครูประดิษฐ์ศาสนการ หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าท่านพนงนมัสการท่านพ่อด้วยความเคารพครับ
เจริญพร
ครับผม
คุณโยม
ท่านผู้ชมที่เคารพครับถ้าพูดถึงพระครูประดิษฐ์ศาสนการวัดทุ่งตะอินเนี่ย คนทั่วไปก็ยังก็จะไม่ค่อยรู้จัก จะไม่ค่อยรู้จัก แต่ถ้าพูดว่า ท่านพ่อนง พระบาทพลวงคนจะรู้จักกันมากแล้วก็เป็นบุญเป็นวาสนาของกระผมนะครับที่วันนี้ <coughs> โดยรายการธรรมสัญจรก็ได้มีโอกาสมาพบมากราบแล้วก็ได้สนทนากับท่านพ่ออย่างใกล้ชิดนะครับ กราบเรียนนมัสการด้วยความเคารพครับท่านพ่อปีนี้อายุพรรษาเท่าไหร่แล้วครับเอาอายุก่อน
อายุทั้งหมด เจ็ดสิบเก้าเข้าพศใหม่เนี่ย
พศใหม่เจ็ดสิบเก้า
อ่า อ่า
ท่านผู้ชมครับเจ็ดสิบเก้าแต่ยังแข็งแรงมากนะครับยังขึ้นเขาไหวทุกปีขึ้นพระบาทได้ทุกปี
เดิน เดินเองเลยไม่ต้องขึ้น
เดินเองได้ทุกปีนะครับแล้วก็ปีนี้พรรษาเท่าไหร่แล้วครับท่านพ่อ
มันตกเท่าไหร่ เกือบหกสิบไปมั้งไม่ได้ลืมไปแล้วพรรษาจนลืมไปแล้วแต่มาห้าสิบขึ้น
เกือบหกสิบพรรษา เกือบ ห้าสิบขึ้นนะครับห้าสิบขึ้นหมายความว่า
เออห้าสิบหกสิบห้าสิบขึ้นนะ
ก็คือ บวชเป็นพระตั้งแต่หนุ่ม
ตั้งแต่ ยี่สิบสองทหารข้าทหารแต่มันจับใบดำ ได้อยู่หนึ่งปีแล้วก็บวชต่อยาววันนี้เลย
อ๋อ ครับผมครับผม
ไม่ถูกทหาร
อยู่อยู่จนกระทั่งบัดนี้นะครับก็เรียกว่าเป็น
อ่า อ่า
ไม่ใช่พระเถระแล้วนะครับเป็นพระมหาเถระของจังหวัดจันทบุรีได้รับความไว้วางใจจากคณะสงฆ์ให้เป็นประธาน
อ่า
โดยตำแหน่งเรียกว่าอะไรครับที่พระบาท
ประธานบริหาร
ประธานบริหาร
พระพุทธบาท
พระพุทธบาท
เขาคิชฌกูฏ
เขาคิชกูฏครับ
พลวง ท่อเรื่องพลวง
ตำแหน่งนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่า พี่น้องประชาชนที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาศรัทธาในพระบาทจำนวนนับล้านคนนั้นแต่ละปีนะท่านพ่อนะ
จ้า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 
เดินทางมาที่จังหวัดจันทบุรีเพื่อขึ้นไปกราบ นมัสการรอยพระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อะไรที่อยู่ข้างหลังท่านพ่อเนี่ยครับ
อันนี้โครงการ พัฒนา ชุมชน
ครับ
ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแต่พึ่งพาอาศัยกัน
อ๋อ
ให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการ พึ่งตนเอง
ครับ
ในในท้องถิ่น
ครับ
เปิดตัวในท้องถิ่นมีอะไรก็มาคุยมาประรบมาแลกเปลี่ยนอะไรกันตามตามโครงการของศาสตร์พระราชานะ
เอออันนี้สำคัญสำคัญเลยนะครับ เอาเป็นศาสตร์พระราชาด้วยนะครับเป็นศาสตร์พระราชาคนเรานี่ถ้าพูดคุยกันได้เนี่ย
อ่าอ่า อ่า อืม
ไอ้ปัญหา ก็จะไม่มีเนาะ
จ้าจ้าจ้าอ่า
เออถ้าคุยกันได้นะไอ้ที่คุยที่ปัญหามันมีเพราะไม่ค่อยคุยกันใช่ป่ะ
อ่า ถูกแล้วถูกแล้ว
<laughs> ถ้าคุยกันแล้ว
เพราะวัดมันเป็นศูนย์ทุกองค์กรไงศูนย์รวม
เออครับผมครับผม
อะไร ขัดข้องตรงไหนใครมีปัญหาเนี่ยมันก็มาคุยกันที่วัดทุกวัน
ครับ ในส่วนนี้เรียกว่าศาสตร์พระราชาเรียกว่าโคกหนองนา
อ่า อ่า อ่าของน้องนาอ่าโมเดลของลูกไม้
โมเดล นะฮะโคก ท่านพ่อให้ความหมายว่ายังไงครับโคก
คือแผ่นดิน
โคกคือแผ่นดิน
แผ่นดินทั้งหมดเลย
แผ่นดินทั้งหมด
อ่าแล้วในแผ่นดินจะต้องมีส่วนประกอบ
ครับ
ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม
ดิน น้ำคือหนอง
เออน้ำมันคือหนองอ่า หนองหนองก็แปลมาเป็นนา
ครับ ครับ
เป็นพืชเป็นผักปลูกสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ครับ ปลูกสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
อ่าเราสี่อย่างนี่นะ
โอ้ท่านพ่อจำแม่นเนี่ยผมยังจำไม่ได้ <laughs> แล้ว
อ่า เออ
พี่น้องญาติโยมทางทุ่งตาอินนี่ก็ มาร่วมกิจกรรมกับท่านพ่อตลอด
ตอนนี้เขาใส่ใจมากๆแล้วห่วงห่วงหลวงพ่อมาก
อืม ครับผม
คืออายุมากด้วยและหนึ่งเดียวด้วยในทุกวันเนี่ยนะ
ครับผม
งานก็ให้ เรียกว่าทั้งอำเภอคณะสงฆ์นี่ฉันคุมได้หมดทุกวัด
ครับผมเป็นเป็นพระเถระที่บารมีบารมีครับ
เขามาเป็นที่ปรึกษา เป็นที่ปรึกษา
ครับผม
ให้ความคิดอะไรต่ออะไรที่เขาจะ พัฒนาวัดของเขาเนี่ยลงมาที่นี่
ครับผม ผมเชื่อครับเชื่อท่านพ่อว่า
อืมอืม
ห้าสิบพรรษาที่ท่านพ่ออยู่ในร่มกาสาวพัสนี้ท่านพ่อย่อมจะมองเห็น
อืม อืม
ความสำคัญของ พุทธวจนะหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมากท่านพ่ออยากจะให้ธรรมะอะไรแก่ญาติโยมที่ชมรายการนี้บ้างครับ
อืม อืม ในโครงการตัวนี้ไอ้มันมาอยู่ร่วมกันมาทำงานด้วยกัน
ครับ ครับเอาบ้านมาอยู่ด้วยกัน
อ่า อ่าวัด
วัดมาอยู่ด้วยกัน
อ่าการศึกษาโรงเรียน
รัฐบาลหรือรัฐะ
อ่ารัฐะ
รัฐะนี่ก็จะมีโรงเรียน
อ่า
มีอบต
อ่าทั้งนั้นแหละ
มีเทศบาล
อ่า
มีกำนันมีผู้ใหญ่บ้าน
ทุกอย่างนั่นนั่น
มาเป็นกรรมการวัดหมดครับผมครับผม
เออกรรมการวัด มามาดูแลวัดช่วยเหลือวัดนะ
ครับผม
ดี
อันนี้คือสิ่งที่ท่านพ่ออยากตั้งใจทำเนาะ
อืม
ตั้งใจทำ
อืม
โครงการนี้ริเริ่มมากี่ปีแล้วครับที่ว่าให้บ้านวัด รัฐะหรือโรงเรียนมาอยู่ด้วยกันเนี่ย
มันก็ จริงๆมันก็ตั้งแต่เริ่มบุกเบิกมาก็เป็นอย่างนี้นะ
หมอ
ทุกฝ่ายมีอะไรก็ต้องมาปรึกษากันที่วัดรวมตัวที่วัดพัฒนาอะไรชุมชนมีอะไรที่ไม่ดีเราก็มาคุยกันมามันมาตลอดนั่นนะมัน
ครับผมครับผม ครับผมครับ ครับท้ายนี้นะครับ
อ่า
ก็เพื่อความเป็นสิริ มงคลแก่ท่านผู้ชมรายการนี้ด้วยแก่พิธีกรด้วยนะครับ
อืม
คณะถ่ายทำของ ช่องสิบเอ็ดด้วยนะครับขอพรท่านพ่อเป็นขวัญและกำลังใจด้วยครับ
ในวาระสุปพิธี นี่ก็ผ่านเข้ามา ปีใหม่ สองห้าสี่อย่างประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว
ครับ
ยังอยู่ในช่วงของปีใหม่
ครับ
เพราะนั้นวิถีชีวิตของสิ่งที่ผ่านมา เราก็ได้ศึกษาชีวิตของเราที่ผ่านมาเป็นวิชาการเป็นความรู้ตรงไหนที่มันบกพร่องเราก็แก้ไข สิ่งที่บกพร่องและปีใหม่ที่ยังก็มาถึงนี้เราก็จะมาปรับสภาวะชีวิตของเราอีกวาระหนึ่ง ในการเปลี่ยนแปลงของวิถีของชาว โลก ชุมชน โลกพื้นที่เนี่ยยิ่งปัจจุบันนี้ เราไม่เคยประสบการณ์ของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะนั้นในช่วงนี้ทุกคน ให้อยู่กับที่อยู่กับครอบครัวอยู่กับความอบอุ่นแล้วก็ ไม่จำเป็น ก็อย่าเคลื่อนไหวเขาเรียกว่า ทุกคน กลัวตาย รักษากาย รักษากาย จะให้ชีวิตเราอยู่สืบต่อไป นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดในปัจจุบันรักตัว กลัวตาย กลัวตายต้องรักตัวด้วย
ครับผม
เราจะอยู่ได้ ปรับสภาพตรงนี้ให้ได้แล้วก็เราก็อยู่ได้พึ่งตัวเอง ช่วยตัวเองดูแลตัวเองเปลี่ยนสภาวะใหม่ แล้วก็ จะทำอะไรก็ขอให้มี คิด ก่อนพูดคิดก่อนทำ แล้วมันจะมี สติสมัชัญญะควบคุมตัวเองความผิดพลาดเสียหายก็เกิดขึ้นมาทำที่อย่างไรพุทธเจ้าคือทำอุปการะมากสองอย่างคือสติความระลึกรู้ระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวควบคุมในการบริหารการทำงานจะเดินเดินนั่งนอนทั้งหลาย สภาพเป็นอยู่ของเราทั้งหลาย นี่ก็คือ เกี่ยวข้องในส่วนของศาสนาแต่การที่เกี่ยวข้องกับการเป็นอยู่ก็คือ รู้จักอะไร ศาสตร์ พอเพียงคือมันพอเพียงยังไง ที่เราจะทำยังไง ว่าเราจะอยู่ได้ โดยโดยความสุขเพราะว่าความพอเพียงนี้ ทุกคน ยังไม่เข้าใจเยอะแยะแม้แต่ต่างชาติเขาก็เอาไปทดสอบไปปฏิบัติอย่างขี้มอทหารเนี่ยไปทำมาแล้วได้ผลด้วย ลักษณะพึ่งตัวเองนะทีนี้คนไทยนี่ยังไม่ได้ค่อยสนใจจริงๆนะแต่ตอนนี้ก็เริ่มใส่ใจสนใจแล้วว่า เรา ช่วยตัวเองได้ยังไงทุกวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันบีบคั้นเรา ตอนนี้ เราทุกคน เราก็รู้ตัวแล้วทุกคนก็สามารถที่จะพัฒนา อีกก้าวหนึ่งของครอบครัวของชีวิต เอาตัวรอดส่วนนี้ให้ได้โดยอาศัยหลักความพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชที่ท่านวางไว้ให้เราปูพื้นไว้ให้เรามาเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์เหมือนท่านรู้ล่วงหน้า ว่าเหตุการณ์ต่อมาจะต้องเกิดอย่างนี้และเกิดจริงๆด้วย
ครับ
ให้เราต้องใช้ของท่านจริงๆด้วยขอเจริญพรครับ
สาธุครับท่านผู้ชมที่เคารพธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมนะครับ ก็ครบถ้วนสมบูรณ์แต่เพียงเท่านี้นะครับณวัดทุ่งตาอินกับท่านพ่อพระครูประดิษฐ์ศาสนการ ท่านพนงนะครับ ครับผมขอกราบขอบพระคุณท่านพ่อเป็นอย่างสูงยิ่ง และก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ โอกาสหน้าธรรมสัญจรจะไปที่ไหนวัดไหนแล้วก็มีอะไรดีๆในวัดนั้นเราจะพาท่านผู้ชมไปอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ